ฮัลโหล แล้วก็ฮัลโหลแบบนี้เลย อ่างล้างหน้าแบบนี้เลย แกมันดื้ออะ เมื่อคนบาปมาเขาใหญ่นะคะ Oh my god กับเบน NCYBENZ อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิป Benz Journey นะคะทุกคนวันนี้ Benz Journey กลับมากันที่เขาใหญ่แล้วค่ะก็คือเป็นทริปตามใจแม่นะคะทริปนี้เนี่ยตามใจแม่ก็คือให้แม่เลือกว่าแม่อยากไปไหนเนื่องในโอกาสวันเกิดแล้วก็วันแม่นะคะแม่ก็เลยเลือกมาเขาใหญ่แล้วก็พัทยาเดี๋ยวตามไปดูพัทยาคลิปต่อๆไปนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ Toscana Town Square ค่ะทุกคน ซึ่งห้องเนี้ยเราภูมิใจนำเสนอมาก เดี๋ยวไป room tour กันแล้วกันนะคะว่าห้องนี้เป็นยังไง ให้ดูแบบว่า <gasps> ดื้อมาก มันดื้อมาก ไปกันค่ะ ดีมาก แล้วมันก็แบบ ฮัลโหล แล้วก็ฮัลโหลแบบนี้เลย คือแบบมันดีไปไหม อันนี้เป็น Town Square นะคะทุกคน ชุ่มฉ่ำหัวใจอะ่ะ มันคือโคตรแบบ ทำใจฟูอะเข้าใจปะ เดี๋ยวเราไปถามแม่กันว่าชอบไหมให้คะแนนเต็มเท่าไหร่
เต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยประทับจิตประทับใจมาก
มากดูวิวสิคะ
เออวิวดีมากเลยเนาะแม่เนาะคือตอนแรกจะ plan plan คือเข้าที่พักเราก็จะออกไปทานข้าวกันนะคะ
มากมาย
แต่ว่าคือตอนนี้ขอแบบดื่มด่ำกับบรรยากาศเนาะ
มาก
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปทานข้าวกันที่ Midwinter อยากอยู่
อยากอยู่อ่ะอยากอยู่
<laughs> อยากอยู่แล้วนึงคือความจริงเขามีให้ไปปั่นจักรยานด้วยนะแม่
อยากอยู่ตลอดกาล
แต่คือแบบ
เช้าก็ได้โปรแกรมเช้า
สถานการณ์เรา
ไม่ได้ได้ทันอยู่นะเช้าก็ทันอยู่
ทันอยู่ อ้าวปั่นจักรยานหนึ่งโอ้เรามาช่วงหน้าฝนเนาะแต่ความที่มันเหมือนแบบฝนเพิ่งหยุดตกไปอะทุกคน
เป็นแผนหรือยังแผนแล้วแผนไปที่สวยอยากจะฝากทุกคนเนาะ
plan แล้ว plan แล้ว ฝากทุกคนว่าที่นี่คือที่ไหนคะ
อยาก เขาใหญ่ค่ะ
<laughs> โรงแรมทอสคานานะคะ
ทอสคาน่าค่ะ ค่ะ
ที่นี่คือตึก Town Square แบบแนะนำเลยที่ต้องมาพักก็คือ Mountain View ตอนแรกลังเลแหละพักฝั่งแบบเป็นวิวเมืองไหมก็เออเอา Mountain View ไปก็คือ ตราตรึงจิตตราตรึงใจเหลือเกิน
เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวให้ของขวัญราคาเท่าไหร่อะนะคะ แต่แบบ
จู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 ทัวร์ห้องน้ำนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็เป็นโถสุขภัณฑ์เป็นโซนแบบอาบนงอาบน้ำนะคะ แล้วก็มีอ่างด้วย คือครบนะทุกคนก็เดินออกไปก็จะแบบ เป็นห้องนอนแบบนี้เลย ห้องนี้คือดีมากๆนะคะ ถ้าใครมากันแค่สองคนอ่ะมันก็จะไม่มีเตียงเสริมตรงนี้ไง อันนี้กำลังจะเดินไปที่แบบโซนล็อบบี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขับรถออกไปด้านนอกกัน มันอิตาลีเลยไหมแม่ อันนี้ก็คือจะแบบเป็นร้านอาหารประปรายนะคะ ซึ่งเราจะไปทานด้านนอกกัน อันนั้นคือวิวห้องเราตรงนู้นไง กลับมากันที่ Midwinter แม่นะคะ มากินที่ร้าน Midwinter เขาใหญ่ มาเที่ยววันธรรมดาคือคนน้อยมาก พาแม่มาทานกันที่ร้านอะไร Midwinter นะคะ ร้านที่เรามาเขาใหญ่แล้วก็คือจะต้องมาที่นี่ ก็คือเราจะไปกันอยู่สองร้านก็คือยุ้งข้าวเขาใหญ่กับ Midwinter
Midwinter
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายอาหารมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกินกันค่ะ
ทดสอบความกรอบนิดนึง
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่นดนตรีสดตรงนู้น move มาทางนี้ก็คือ สู้ชีวิตกับขาหมูไม่ไหวไปทุกคนขออนุญาตไปกินก่อนบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ใครเคยดู vlog เขาใหญ่ในช่องเบนแล้วอะก็จะเห็นว่ามันจะเป็นช่วงช่วงคริสต์มาสพอดีนะทุกคน อันนี้ก็คือเขาไม่ได้มีการตกแต่งใดๆ ปกติจะมีต้นคริสต์มาสอยู่ตรงนี้ bye bye ค่ะ ทางเข้าสวยมากทุกคน คือจะบอกว่าตอนกลางวันนะสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกมุมมองหนึ่งคือ กลางคืนนั่นเองสวยมากเหมือนหอเอนปิซาที่อิตาลีหนึ่งบรรยากาศตอนกลางคืนนะทุกคน อันนี้เป็นทำแบตก็หมดนะคะ ก็เลยใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็คือเราพักตึกนู้นอะตรงนู้นอะที่มันอยู่ชั้นสามนะคะตรงแล้วนะคะทุกคน คือชอบไฟแล้วก็แบบโทนสีห้องเขามาก มันจะแบบน้ำตาลครีมครีมนวลๆใช่ปะมันให้ feel แบบอบอุ่น homey มากเลยอะดีมาก ชอบบรรยากาศตอนกลางคืนมากๆเหมือนกันนะ ดูดี คือตอนนี้ก็ประมาณแปดเก้าโมงแล้วนะแผนตอนแรกที่บอกกับทุกคนไว้ว่าเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานนะคะ ก็ไม่ได้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกคนก็นอนแบบสลบสลายก็ออกมานั่งชมวิวที่แบบเราอาจจะไม่ได้เห็นทุกวันนะคะ อยากจะแบบ เก็บกลับบ้าน คือมันสบายตามาก อย่างที่เบนบอกว่าเบนมาช่วงหน้าฝนใช่ปะ คือมันก็จะมีความแบบเขียวอะเพราะว่ามันก็จะมีฝนตกตลอดเหมือนต้นไม้ก็จะได้รับน้ำแบบว่าเต็มที่นะคะดื้อมากคือในกล้องมันก็สวยแต่มันไม่สวยเท่าตาเห็น ทางด้านข้างแบบนี้ก็คือแบบแค่นี้ก็สวยมากๆแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดแบบจักรยานต่างๆเนาะก็คือเป็นจุดสตาร์ทในการปั่นจักรยานนะมันก็จะเริ่มจากตรงนี้นี่แหละซึ่งทางเราก็แบบไม่ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะที่ใครมาทอสคานาก็คือจะต้องทำไว้มีโอกาสหน้าเราจะต้องมาทำอย่างแน่นอนทุกคน ดูสิ คือเป็นมี plan ที่จะกลับมาพักอีกนะคะช่วงปลายปีนะถ้ามีโอกาส ดีงามมากทุกคนนี่นะคะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะแบบใส่ชุดแบบนี้ไปทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนนะคะเป็นอีกชุดหนึ่งไปคาเฟ่เนาะ มาทานอาหารเช้ากัน เป็นวิถีชีวิตอาหารเช้าของเบนก็คือเบคอนแล้วก็ไส้กรอก จบอันนี้อร่อยมากทุกคน หลังจากนั้นก็เจอ เมียว หิวเหรอคะ ห้องเบนก็คือจะอยู่ ช่วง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 ประมาณเนี้ยเออมันก็จะมองเห็นคือแบบ แกมันดื้ออะคุณค่าที่คุณคู่ควรมากๆนะคะอันนี้เบนเปลี่ยนชุดแล้วนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่เหมือนสวนดอกไม้นะคะตอนนี้แม่ดิฉัน enjoy มากนางกำลังหามุมเซลฟี่ของนางอยู่ เขาก็มีหลากหลายตึกนะคะนี่คือตึกที่เบนพักอันนั้นคือห้องที่เราพักคือ เราก็ตึกเดิน เราก็จะลองเดินขึ้นไปทางนี้บ้างคือมันดีต่อใจมากๆ
สวยมากไม่อยากกลับ
ไม่อยากกลับเนาะ
อยากอยู่สักเดือนหนึ่ง
มันมีบ้านอยู่ตรงนั้นสี่สิบเก้าล้าน
ตรงไหนนะสิบสองล้านอะ ข้างนอกข้างนอกโซนนี้
ก็อยู่ มันก็มีหลายราคาไงตามขนาดว้าวทุกคน แดน ในฝัน สระว่ายน้ำหนึ่งกลุ่ม มันก็จะมีร้านอาหาร สวยมากตึกที่เรานอนนะคะ โอ้อันนี้ก็คือเดินรอบนึงแหละแค่ไม่ได้ปั่นจักรยาน
เออปั่นจักรยานจะได้รอบกว่านี้
บ้างแม่ชอบไหมที่นี่
ชอบมากค่ะ
ชอบอะไรบ้าง
ชอบบรรยากาศอากาศ
อืม
อากาศดีมาก วิวสวยมากค่ะ
อืม
อาหารอร่อย
อ่า
สงบ
สงบ
สะอาด
สะอาด
ชอบมากเลย
ชอบมากให้กี่คะแนน
ให้เต็มสิบค่ะ
คนอ่ะ
อยากอยู่นานนานมากเลยค่ะ ถามว่า ว่ามีแบบอ่าเช็คอินแบบ รายเดือนไหมอ่ะ
อืมแบบอยู่เป็นรายเดือนใช่ปะ
อือฮึชอบมากอยากจะอยู่เป็นเดือนเลยอะค่ะอยากพักผ่อนยาวชาร์จแบตได้ยาวมากเลยค่ะ
โอเค ไม่อยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ทุกคน
เดี๋ยวให้ลูกสาวจัดให้นะคะ
คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแบบว่าสุขสันต์วันแม่สักหนึ่งนะคะก็เป็นคลิปเหมือนแบบว่าเราหลักๆเราก็อยู่กันที่ Toscana Valley นะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ก็จะแยกเป็นคาเฟ่ vlog อีก อี พี หนึ่งนะคะก็ไปติดตามดูกันได้ใน week หน้าเนาะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy ไปกับคลิปคลิปนี้เราแนะนำที่พัก Toscana Valley แบบดีงามมากจริงๆนะคะมาพักได้เลยที่ Town Square ห้องที่เป็นพักนะคะก็คือ ที ดี สามศูนย์สองทุกคน request เข้ามาได้เลยนะคะจองเป็นห้อง Mountain View นะจ๊ะจะบอกว่าดีมากเลยเนาะแบบพาแม่มาแม่ก็ประทับใจนะก็หวังว่าคลิปวันแม่นี้ก็จะอ่ะทำทุกคนอ่ะ enjoy ไปด้วยใครมีโอกาสพาแม่ไปเที่ยวก็พาไปเที่ยวนะคะ
นิดนึงค่ะวิวเนี่ยที่เราเห็นแบบว่ามันในภาพถ่ายหรือในรูปภาพอะแต่วันนี้มันมันเราจับต้องได้ เหมือนเรามาอยู่ในในภาพนั้นอะ
อ่ะงงนิดนึงโอเคทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะ
ค่ะ
enjoy นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมีคลิปตามใจแม่ที่พัทยากันต่อก็ฝากติดตามใน week ถัดๆไปนะทุกคนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย